การท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือกทท.ได้เร่งดำเนินโครงการพัฒนาท่าเรือในกรุงเทพที่เข้าใกล้การยื่นประกวดราคาโครงการชุมชนคอมมูนิตี้คลองเตยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กกท.ได้แสวงหาความทันสมัยของท่าเรือกรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งบางส่วนถูกบุกรุกไปแล้ว แต่สวนทางกับสภาพความจริงในสังคมเพราะพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำบางส่วนเป็นที่อยู่อาศัยของคนฐานะยากจนจึงเกิดความกังวลกับคนบางส่วนว่าในอนาคตจะย้ายไปอยู่อาศัยที่ไหนและประกอบอาชีพอะไร ในการขอคืนพื้นที่เขตที่ถูกรุกล้ำให้สามารถก่อสร้างต่อไปได้ชุมชนจะได้รับผลกระทบโดยตรงจากโครงการปรับปรุงท่าเรือให้ทันสมัย วันนี้จึงกลายเป็นข้อพิพาทที่มีรากของปัญหามาจากความเหลื่อมล้ำในสังคมของประเทศไทยชาวบ้านบางส่วนเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่พิจารณาผลกระทบอย่างรอบด้าน
ถ้ามันไล่ที่จริงๆมันก็เดือดร้อนไงเพราะยายอยู่ที่นี่มานานแล้วก็อยากจะอยู่ที่เดิมไม่ได้อยากจะไปไหนเพราะมันกระทบต่อการค้าขายของยายถ้าจะอะไรยายจะไปขายของที่อื่นอีกมันก็ไม่ดีเท่ากับของเดิมอยู่เหมือนเดิมไม่ต้องแบบดิ้นรนใหม่สร้างอะไรใหม่อย่างเงี้ยถ้าเราไปอยู่ที่อื่นเราก็ต้องสร้างของใหม่อะไรใหม่เพราะเราย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วไม่รู้จะได้ขายของหรือเปล่าถ้าไปอยู่ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม หรือแฟลตอะไรแบบเนี้ยไม่มีสิทธิ์ที่ได้ขายของเลยแล้วยายเป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงคนแก่เนี้ย
ทราบข่าวอยู่ว่าจะไล่ที่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ ใจหนึ่งก็อยากจะไปใจหนึ่งก็ไม่อยากจะไป ไม่รู้จะทำไงไปแล้วก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ นับหนึ่งคือกรณีที่ว่า จะให้ไปอยู่คอนโดไปอยู่ที่นู่นที่นี่ คอนโดมันจ้างอะไรเรา แฟลตจ้างอะไรเรา ชุมชนนี้เราอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วไม่ต้องไป วุ่นวายถ้าคุณจะคิดจะไล่คุณมีเงินเหรอจะไล่เรา คุณวางเงินเท่าไหร่จะไล่เราเท่าไหร่
มันก็แอบมีหวั่นๆนะเราอยู่ตรงนี้มานานนะครับพี่ ก็เราอยู่มาตั้งแต่เด็กอะมันมันมีหลายๆอย่างหลายๆเรื่องพวกความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมเด็กรุ่นใหม่อะจริงๆอะผมมองว่าเรื่องการไล่ที่มัน มันค่อนข้างเซนซิทีฟ กับคนรุ่นใหม่นะที่อยู่อยู่ในคลองเตยแล้วมันมันจริงๆแล้วอย่างผมเจนใหม่ๆผมก็อยากเห็นคลองเตยพัฒนาไปในทางที่ดี ที่ที่ ที่ไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับเรื่องไล่ที่เราก็ไม่รู้ว่าตอนถึงไล่ที่ตอนนั้นเราจะไปอยู่ตรงไหนแต่ผมก็คิดอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งเราต้องอาจจะย้ายไปอยู่ข้างนอก มีครอบครัวมีลูกเราอยู่ในสังคมแบบนี้เราโตมาแบบนี้เรารู้เราเห็นอะไรเป็นอะไรเอาจริงๆนะถ้า เป็นไปได้ผมอยากจะเลือกอยู่ที่นี่ เพราะว่าหนึ่งเลยนะข้อแรกเลยเรื่องของสถานที่ในการทำงานเนี่ย ตรงนี้มันก็เหมือนใจกลางเมืองถูกไหมครับพี่เหมือนใจกลางเมืองเราสามารถเดินทางไปนู่นไปนี่ได้ง่ายสะดวก แต่แต่ก็เข้าใจเราต้องแลกกับสังคมสภาพแวดล้อมที่มันเป็นแบบนี้ แต่ในสุดท้ายแล้ววันหนึ่งผมก็คิดถ้า อยากจะอยู่ตรงนี้ต่อก็อยากจะพัฒนาให้ในเรื่องของคลองเตยมันพัฒนาไปดีกว่านี้เรื่องหลายๆเรื่องที่เจอมาที่ออกข่าวที่อะไรที่เห็น
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์